สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องใหญ่มากๆเลยนะครับ เป็นเรื่องที่กระทบกับคนทำงานอย่างเราๆทุกคนเลย นั่นก็คือการปรับใหญ่ของระบบประกันสังคมไทย ที่บอกเลยว่านี่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในรอบเกือบ สามสิบ ปีเลยนะครับ แล้วมันคืออะไร จะเปลี่ยนชีวิตเราไปแค่ไหน มาดูกันครับ คำถามที่ทุกคนอยากรู้ที่สุดเลยก็คือ ไอ้เพดานค่าจ้างประกันสังคมเนี่ยที่เขาใช้กันมานานมากๆ พอมันกำลังจะเปลี่ยนไปปุ๊บ มันจะกระทบเงินในกระเป๋าเรา สิทธิประโยชน์ของเรายังไงบ้าง มาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยนะครับ คือเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ข่าวลืออีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะว่าล่าสุดเลยเนี่ยคณะรัฐมนตรีเขาเคาะอนุมัติแผนปรับฐานค่าจ้างประกันสังคมเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ครับ แล้วคำถามก็คือทำไมล่ะทำไมต้องมาปรับกันตอนนี้ อะไรคือเหตุผลเบื้องหลัง การตัดสินใจครั้งนี้ที่หลาย ๆ คนก็รอคอยกันมานานแสนนาน เรามาดูเหตุผลกันครับ คือต้องบอกอย่างนี้ครับ ลองนึกภาพตามกันนะ ระบบที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันถูกออกแบบมาตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โห นานมาก สมัยนั้นเนี่ยเศรษฐกิจค่าครองชีพอะไรต่างๆ มันไม่เหมือนตอนนี้เลยใช่ไหมครับ นี่แหละครับคือเหตุผลหลักเลย ที่ทำให้เพดานค่าจ้างเดิมเนี่ย มันไม่สะท้อนรายได้จริง ๆ ของคนส่วนใหญ่ในปัจจุบันแล้ว แถมยังไม่สอดคล้องกับมาตรฐานสากลด้วย และนี่แหละครับ ตัวเลขที่เป็นหัวใจของปัญหาเลย หมื่นห้าพัน บาทครับ นี่คือเพดานสูงสุดที่ถูกเหมือนกับแช่แข็งเอาไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ไม่เคยขยับเลยแม้แต่บาทเดียว ผลที่ตามมาคืออะไร ก็คือคนที่เงินเดือนสูงกว่านี้ก็จ่ายเงินสมทบเท่าเดิม และแน่นอนว่าสิทธิประโยชน์ที่ได้รับกลับมา มันก็ไม่สอดคล้องกับรายได้จริง ๆ ของเขาเลย พอจะปรับแล้วเนี่ยจะให้ปรับขึ้นพรวดเดียวเลย มันก็อาจจะกระทบแรงเกินไปทั้งฝั่งนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างด้วยใช่ไหมครับ เขาก็เลยวางแผนที่จะค่อยๆ ปรับขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไป โดยแบ่งออกเป็น สาม ระยะด้วยกันครับ หน้าตาของแผนจะเป็นยังไงไปดูกันเลย ไทม์ไลน์การปรับเนี่ยเขาจะทำเป็นแบบขั้นบันไดเลยครับ โดยระยะที่หนึ่งนะครับจะเริ่มในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จากนั้นก็จะต่อไปที่ระยะที่ สอง ในช่วงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ และสุดท้ายครับระยะที่ สาม ก็คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นไปเลย ทีนี้มาดูตัวเลขที่กระทบกับกระเป๋าตังค์เราตรงๆเลยดีกว่าครับ จากปัจจุบันเนี่ยเราจ่ายสูงสุดกันอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนใช่ไหมครับ พอเข้าระยะที่ หนึ่ง ปุ๊บ เพดานจะขยับเป็น หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท นั่นหมายความว่าเราจะจ่ายสูงสุดที่ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท จากนั้นระยะที่ สอง ครับ เพดานไปอยู่ที่ สองหมื่น บาท เราก็จะจ่ายสูงสุด หนึ่งพัน บาทถ้วน และสุดท้ายในระยะที่ สาม เพดานจะอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาท ทำให้เราจ่ายเงินสมทบสูงสุดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนครับ จ่ายเพิ่ม จ่ายเพิ่ม พอได้ยินแบบนี้แน่นอนครับว่าคำถามสำคัญที่ตามมาก็คือ แล้วเราจะได้อะไรกลับคืนมาเพิ่มบ้างล่ะ มาดูกันครับว่าสิทธิประโยชน์ของเราจะอัปเกรดขึ้นไปแค่ไหน โอ้โห อันนี้เห็นภาพชัดเจนมากครับ เอาแค่ในระยะแรกก่อนเลยนะ เงินทดแทนรายเดือนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เราว่างงาน เจ็บป่วย หรือว่าทุพพลภาพ มันจะเพิ่มจากเพดานเดิมที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือน กลายเป็น แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนทันทีเลยครับ สิทธิประโยชน์อื่นๆ ก็เพิ่มขึ้นแบบเห็นได้ชัดเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น ค่าคลอดบุตรเนี่ยก็จะเพิ่มเป็น สองหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาท เงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตก็เพิ่มเป็น หนึ่งแสนห้าพัน บาท และที่สำคัญมากๆเลยสำหรับหลายคนก็คือเงินบำนาญชราภาพครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะ สมมุติเราส่งเงินครบ สิบห้า ปี บำนาญต่อเดือนก็จะเพิ่มจาก สามพัน บาทเป็น สามพันห้าร้อย บาทเลยนะครับ เอาล่ะครับ ทีนี้เราลองถอยออกมามองภาพใหญ่กันบ้างนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วมันไม่ได้มีประโยชน์แค่กับตัวเราคนเดียวเท่านั้นนะ แต่มันยังช่วยสร้างความมั่นคงกับระบบประกันสังคมโดยรวมในระยะยาวด้วยครับ คือผลลัพธ์สำคัญสำคัญมันมีอยู่ สอง ด้านหลักๆ เลยครับ หนึ่ง ก็คือตัวเราเองเนี่ยแหละ ที่จะได้รับสิทธิประโยชน์ที่มันสมเหตุสมผลกับค่าจ้างในยุคปัจจุบันมากขึ้น ก็ทำให้เรามีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้น และ สอง ก็คือตัวกองทุนประกันสังคมเองเลยครับ ที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นทำให้กองทุนแข็งแรงพอที่จะดูแลคนรุ่นหลังๆ ต่อไปได้แบบยั่งยืน การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆเลยนะครับ แต่มันก็ยังมีคำถามใหญ่ที่ทิ้งท้ายไว้ให้เราคิดกันต่อ ก็คือการปรับโครงสร้างครั้งนี้มันจะเพียงพอต่อความมั่นคงในวัยเกษียณของคนไทยในอนาคตได้จริง ๆ หรือไม่ นี่เป็นคำถามที่น่าคิดนะครับ และเราคงต้องติดตามหาคำตอบกันต่อไปครับ